อย่าขยับเสียงต่ำจากลูคัสก้องในห้องมืด เหงื่อขิมไหลไคลลงบนฝ่ามือสั่นๆ กลิ่นบุหรี่เก่าร่วมกับความเย็นเฉียบของห้อง บีบหัวใจจนแทบหายใจไม่ออก สายตาเข้มของเขาไม่ใช่คำขู่ แต่เหมือนคำสาปที่ติดตรึง ฉันถูกจับมาโดยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เสียงใจเต้นแรง ราวจะดังเกิน100 เมตร เขากำลังจ้องฉันอย่างลึกซึ้ง กระทั่งคำพูดที่แหบพร่าของเขาทำให้โลกหยุดหมุนชั่วครู่ คุณคิดว่าฉันเป็นสายลับ ขิมพึมพำ ไม่กล้าสบตาเขาตรงๆ ลูคัสยิ้มมุมปากอย่างเจ้าเล่ห์ มือหนาลูบผมที่เหนียวด้วยเหงื่ออย่างอ่อนโยน ความเงียบระหว่างเรามีเสียงของหัวใจและลมหายใจที่สอดประสานกัน ไม่ใช่สายลับที่ฉันจะปล่อยไปง่ายๆ เสียงเขาต่ำแล้วชื้นด้วยความอบอุ่น สายตาเขาสื่อสารว่าความเป็นศัตรูแค่เปลือกบางๆ ถ้าฉันทำร้ายคุณ คุณจะยังเหลืออะไร ขิมรู้สึกเลือดในตัวเริ่มเดือดพล่าน ความกลัวผสมปนเปกับความต้องการที่ไม่เข้าใจ ฉันอยากระเบิดหัวใจตัวเองให้เขาเห็น แต่มันกลับเต้นรัว ราวจะให้เขาได้ยินทุกจังหวะ ความจริงบางอย่างที่ลูคัสซ่อนไว้ทำให้ขิมสับสน เหตุผลที่เขาเชื่อว่าเธอคือสายลับ มันไม่ใช่ความเข้าใจผิดธรรมดา แต่มาจากอดีตที่หลอกหลอน เป็นแผลลึกที่ยังไม่เคยถูกเยียวยา คุณคิดว่าฉันคือศัตรู เสียงเขาเต็มไปด้วยความขัดแย้ง แต่ถ้าฉันบอกว่าผมกลัวจะเสียคุณไปละขิม มองทะลุแววตาที่เย็นชา ซ่อนความเจ็บปวดไว้ลึกๆ มันทำให้หญิงสาวต้องเลือกระหว่างหัวใจหรือเหตุผล เสียงคำถามในใจพลุ่งพล่านเหมือนพายุในวันที่ไม่มีทางหนีไปได้ ลูคัสก้าวเข้ามาใกล้ จับมือขิมแน่น ริมฝีปากขบกัดล่างอย่างระงับอารมณ์ ผมขู่คุณให้เงียบ เสียงเขาแผ่วเบาเหมือนไม่กล้าพูดต่อ แต่ใจผมตะโกนว่าอยากได้คุณทั้งคืน ขิมรู้สึกสายลมเย็นจากประตูเปิดปิด แต่ความร้อนแรงในอกแทบทำให้โลกหยุดหมุน น้ำตาไหลรินทั้งความเจ็บปวดและความหวัง ลูคัสหันหน้าเข้ามาใกล้ สายตาสื่อทุกความจริงใจ สัมผัสเบาๆที่แก้ม เหมือนละลายเป็นไอน้ำในยามเช้า ไม่อาจซ่อนความรักที่เขาเก็บซ่อนไว้มานาน กลิ่นน้ำหอมชายหนุ่ม และเสียงหัวใจที่พุ่งเกินขีดจำกัด คือบทเพลงเดียวที่เราได้ยิน ท่ามกลางความเงียบงันในคืนที่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย ขิมและลูคัสยืนเคียงข้างกัน ความหวาดระแวงเปลี่ยนเป็นความหวัง แม้เส้นทางจะยังเต็มไปด้วยเงามืด แต่เราต่างรู้ใจว่าความรักนี่แหละ คือความจริงที่ไม่อาจปฏิเสธได้ หัวใจสองดวงที่เคยอยู่ห่างไกลกำลังเริ่มจูน